ใช้ได้ตังปุ่นบ่ ขปุ่นคือหยัง
ยังกับยังกับพุ่นลวก
ปุ่นนั่นเด้ ยะ
เราจะเข้ามากับบอกกล้าเข้ามาเลยติ
กูไม่เมื่อดอกติ
ซุ่มแซวอยู่เฮือนแล้วแหละแบบ
มาเด้อมาเด้อดินเด้อเด้อมันจะตามนะดิน
อย่าลูกอย่าได้ ทางนี้มาเจอทางนี้
มาเด้
อ่ามามามากินเงินเฮงน้ำเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออหมอนี่มันยังไปหาจ่ายเงินเด็กนะ
ถือบ่เพิ่น
อ่า
อันถามว่าเอ้ยลืมเงินเด้งครับบ่ถือบ่ให้กวดเบิ่งก่อนเด้อเพิ่น
อ้าว
อ่าตัวทั้ง
คอยว่าคอยลืมบินเหรอส่งบินมาเบิ่ง
ทั้งแม่น้องจุกอันกินจน
กินจนที่แต่ที่เป็นเงินเด้งยังบ่ได้ติ
กินจนกินแต่เงี้ยเฮียยังว่า
บ่บ่เช้าว่าวินเลย
เจ้าของ
เออเด็กนี่ก็ได้
ขายเลขเพิ่นยังว่าเจ้าถือว่าวะอ่าจังแม่นกินละล่าแล้วจุกไอ้บาทนี่ บิน
อย่าได้ลูกอย่าเด้อ
อืม
เอาให้
ใช่คือเส้นสายได้ตังปุ่นบ่ ขปุ่นคือหยัง
ปุ่นนั่นเด้
ยังกับยังกับพุ่นลวกเลย
อืม
อืม เอาแล้วสิถอกตัวนั้นปะเตอร์
โมเมนต์อะไรนะ
นี่ใช่ตัวนี้อ่ะอ่ะเออ
จะซิงได้นะ
ซิงกับซิงนะ
นี่ นี่ก็มาให้เป็นถ้วยไปเนาะ
ไปไหนเห็นว่าเช้านี้เรายังลงบัตรเรายังประบุญกล่องเว้ยยะ
เราไปอยู่ที่เราเบิ่งตลอด
เราจะเข้ามากับบอกกล้าเข้ามาเลยติ
กูไม่เมื่อดอกติ
ซุ่มแซวอยู่เฮือนแล้วแหละแบบ
มาเด้อมาเด้อดินเด้อเด้อมันจะตามนะดิน
อย่าลูกอย่าได้ เอาไปเกื้อเกื้อนบ่นี่
แม่เขาขอชิมก่อนนะ
เอ้ยเอ้ย
อย่างนี้บัด
เดี๋ยวจำจำ
ฉันได้แล้วจงไปอยากมานะ
ร้องดิ
พอเลิกเขาบอกวัดงบเท่านี้ไร
บดได้ดิ
มีงบไปหน่อยเนาะ
เห็นว่าน้ำเขาอีก
บ่ได้เบิดงบดินเลยยังจุ่มยังจิ้มอยู่เพิ่นว่า
ทาง เนาะ จักจะแต่ของไพ่นี่ของไพ่นี่
จุ๊บ
ของจุกว่ะ
ของเฮากี่ได้แล้วไปแล้วของเฮานะ
เกี่ยวอะไรติ
อ้าวสั้นมา คือบอกว่า
อันแล้วไปแล้วของเฮากี่นี่นะ
คือบอกว่าสบายนี่นะนั่นเด้อป้าเด้อสิ
อ้าวบอกเลยดิว่าเว้ยกะซ้ำนั่นแหละ
เนาะป้าลุงเลยเพิ่นเยินจามให้ป้าพูด <laughs> ป้ากับข้าวกินอย่างไง
คันบอกตอนนั้นก็ยังสบายดีไปดูเนาะ
เนาะ สบายดีป้าลุงเอ้ยเนาะอ่ะ
คันบอกตอนนั้นก็ยันป้าป้าบ่ยอมได้ใช่ปะ
มาพบมาพ้อกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่อีเตอร์แม่น้องวินเนาะเพิ่น
เห็นเงินเพลง
อ่าเลี้ยง
โดยโดยโดย
เพิ่นก่อน
เลี้ยงอันตำเนาะ
เผ็ดปะ
บ่เผ็ดลูก
เพิ่นเลี้ยงตำเพิ่นเฮงเฮงเพิ่นเงินเฮงเพิ่นเฮงเฮงอีกเด้อเสยเด้อบัดเทื่อหน้าเด้อเลี้ยง
อืม
แม่เผ็ดปะ
อืม
เอามามาบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะมากิน ตำเงินเฮงเฮงเพิ่น
มาเด้อมาเด้อ
เอ้ยวินเด้อ เฮงอีกเด้อวินเด้อเทื่อหน้าจะได้กินหลายๆกว่านี้เด้อ
นี่จากคุณมาอีกดิ
นี่จ้าพูดไหม
มันให้กินน้ำเลย
กินแล้วแม่จ้าไป
เอามามาจะหานางซะก่อนเดี๋ยวเนาะสบายดีสบายดี
เราเห็นเรียกน้ำย่อยสิเลย
คุณอาไปเอาไปคุณคุณ
ตามคนละแบบบ่นี่คือกันบ่
คนละแบบมาที่กัน
ตามตีกับตามยังก็ยังคนละแบบ
จ้างคนละแบบกับกันเลย
แบบกันเฮ้ย เจ้าเราอ่ะบ่ได้อยู่ซ้ำ พากันมาบุกห้านเรา เราจนบ่กล้าเข้ามาเลยว่ะ เอาเบิ่งซิมก่อนเป็นผู้หวาน
อืม
อยากกินน้ำนะ
เพชร เพชรเพชร ทำไมจะดีแล้วตะกี้ได้เลย เขาบอกว่า ยันลงยันเราสู้กับแม่มันได้เพชรแม่ชอบมันได้ เอาไปมันบนจิ้มเลย เอาเอาเจ้ามาเถอะ เอามา สั่นบ่สั่น
คือกันเลย
ขายปลาลุงได้ทำเป็นกินละ
หันฝั่งไปเลย โอเคกันไหม ไม่เห็นใช่
มาเลยพี่พอจะ
ตัวได้เก็บแหง
ได้แต่ยันเราปากเรามันมาเลย
เลยมาเลย
แม่มันคือตั้ง
หมดเลย เห็นบ่
มาเลยหาว่ายานี้
มาแพะ มาเลย เขาว่ายากินนี้
อ่า
แต่ว่ามันยาแต่ว่ามันคือเห็นมามาน้ำก่อน
มามา มาแล้วแผลด้วย
เฮ้ย
เราก็เห็นกันเจ้าบอกคือเห็นนะลงอยู่ เฮงเดือน
อร่อยเลยอ่ะ
มาเราก็กินเฮงนี่จุ๊กเอ้ยอันนั้นแผลเลย
มาแม่มาแม่
เด้อ
ว่าเผ็ดมันยาแต่ว่ามันคือมามาน้ำก่อน
มาเลยขับกินเงินเฮง
เฮงว่า
มาเฮงน้ำกันด้วย
เฮงปีใหม่นะ
รวมรถ
จะเฮงอย่างได้เฮงอย่างก็เฮงนะมา
ยังไม่ได้ถึงเงินมาอยู่
ไปเฮงเงินน่ะ
จะได้ยังไม่ได้
กินก้อนเดียวมาใจน้ำหลัง
อะไรนะบุญ
อันกาอันลึกๆเลย
กินมาลูกกินได้ป่ะ
คือมัน
บอก เราพวกกินกินน้ำมูกกินได้ป่ะนี่นะ คนกินเฮงทั้งไทยทั้งลาว
ไม่จบ
ถ้าได้กับสองเล่นของทำตัวเนี่ยเขา
อันนี้เป็นอะไร
เด็กนะ
กหาพัน
นี่พัน
ที่พันบอก
คืออะไร
เนี่ยนะ
มันลูกไม่จูบ
เด้อตู้เด้อกินส้มตำเด้อ
เด้อเด้อ
แค่มาเงิน
มามา ได้ได้เดี๋ยวนี้ชวนไปอย่างมากเลย
มาอยู่อยู่มา
ว่าเรามายังแบบมีที่แรกก็ขึ้นได้หรอ
ก็ยาของมันได้นะมันยาแต่ว่าถูกเป็นมามาน้ำเดี๋ยวนี้
เนาะเดี๋ยวพากันกินก่อนเนาะแม่
ยาแซ็กราชมูนะ
เดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบนึง
กันก็ยาเลย
ตัดภาพมาอีกบาทนี่พี่น้องเลยกินจนแล้ว อ้าผู้
ตัวเองได้
<coughs> เพิ่นจนมาส่งอีกปลาลุงเลยเนาะเพราะว่าแม่ไอ้เพจมาเพิ่นก็เฮงคือกันเพิ่นก็อยากซุ่มเซลกับหมู่บาทนี่
น้ำมูน้ำใจเฮงต่อไป
เห็นหมู่ว่าเอิ้นเอิ้นเรามา
โอ้ยเอาเงินจ่ายแล้ว
เอิ้นเรามามาแม่มากินเงินเฮงว่ะ
เดี๋ยวพี่จ่ายให้บ่อ้วน
เออจ่ายก่อนติงเอา
เออมึงจ่ายก่อนเด้อเป็นหลักฐาน
ตาย เอาสิเป็นนักฐานให้ดอก
ไม่ได้ตัวกระเฮงกันสนใจได้กันเลยก็
เออ
พอแล้วว่าเฮงกับคนละเฮงไปมัน
เฮงกับคนละเฮงได้แม่ไอ้วินน่ะให้ป้าซิมน่ะจามเพิ่นนั่นน่ะ
อ่าแล้วเอ้ยของกันได้จ้ามนะอ้วนล้างมาล้างมา
เออ
ของว่าจะเลยตัวนี้น่ะ
อยู่เลย
ของไอ้นาง
ของแม่นี่
ของแม่น้องจุกอ่ะน่ะ
เออเฮงนั่นก็เฮงคือกัน
ใจ
อันแรกจังว่าเฮงยังแต่คอยกับป้าเติ้ล
แสดงว่าเขาว่าพิษอยู่เนาะนี่
บ่ ยังไม่ได้เฮงน่าจะกินน้ำมู
กินน้ำโม กินน้ำโมชื่อเจ้าหนาควัน
เนาะ ยังไม่ได้เฮงน่าจะกินน้ำมูน่ะยังจะตูดจะพ่อช่างนะเฮ้ย
เอาแม่ไม่ออกมาก่อน
มันต้องเอาไปยังไง
ไอ้กินอันเฮงของหมูก่อนนะวะ
เอาไปตกเหนียวหน่อยก็เลย
เนี่ยมัน รวมกันเนาะ
อืมเนาะใส่ถอกใช้แล้วเลย
เนาะ
แบบเก่าอยู่
เออสรุปกันหิวข่าวอ้าว
อืมวินไม่ได้กินข้าวบ่รู้ <laughs> ใช่ว่าจะไปห่อกระต้มได้บ่กระต้มมากินนะ
ฮะจ้ะ บ่ได้บอกไป
เฮ้ เป็นหยังคือบ่ได้เพิ่นบ่ให้บ่
เฮาสาธุแล้วสาธุแล้วเฮาบ่ได้เอา
โอ้
จ้ะ
ของมีเนาะ
สามถุงได้บาทนี่
ทางตามมีนะ
สั่งตามมี
เพราะว่าเฮากินไปได้ตามอื่น
เปลี่ยนตาม
เปลี่ยนตาม
เปลี่ยนตามซิมึงเด้อบัดนี้เงินเฮงแม่จ้าได้บาทนี่
นั่งลงมาดิ
อันนี้ของแม่น้องจุกกับของแม่น้องนิ้วเนาะอันจาม
อ้าว ยัง
วันนี้
มืออื่น
แม่บ่
ตำของแม่น้องแพทย์บัดนี้เรามาแล้วกับพ่อหมูเฮงคือกัน
มืออื่นเบิ่ง มืออื่นมันหยังวะ มืออื่นบ่ได้เฮงเนาะมือมันทิศเนาะ
มื่นวันอาทิตย์บัดนี้
มันจันทร์พุ่นน่ะมัน
บ่รู้ยังตกเออยังตามนะแม่ไหม
วันจันทร์พุ่นบัดนี้ วันจันทร์เฮงๆใหม่อีกเด้อเฮ้ยเบิ่งทุกคน
โดสาธุ
รู้ จ้ะ
ได้ จะได้กินนักๆกว่านี้นะ <laughs> แม่นอย่างนั้นสิหากินน้ำหมู เอาวินเนาะ
บ่อยากเฮงน้ำหมูอ่ะ
ว่าว่าเพิ่นเฮงเพิ่นสิเงียบแล้วเพิ่นเนี่ย
เอาเฮง บ่เงียบแล้วของแนวเราบ่ได้ซื้อเนาะ เราบ่ได้ซื้อแล้วก็บ่ได้เฮงเลยได้ค่ะ
แซ่บอยู่เฮ้ย
ไอ้คน
แซ่บอยู่บ่บัดนี้แซ่บคือเก่าแล้วติ ตำมีบัดนี้เปลี่ยนตามที่นี่ตำเส้นอันนั้นตำ
เอาบ่ลูก นี่ไอ้เพจแล้วนี่
เส้นซังเส้นกระปุ้น
เราเบิ่ง
ไปดังหน้ากินได้ในนั่งมัน
มันมีแต่เบิ่งแบบ เบิ่งแบบพ่อตาเลย
อ้ายตัวหนึ่งบัดบ่มาติ
แม่นไอ้ตัวหนึ่งมามา อยู่เพื่อนไม่ตู้
เอาคือบ่มาน้ำอ้ายแต่เก่าคือบ่พลาดกันแท้
เดี๋ยวนี้ไม่อยากไปน้ำกันได้เดี๋ยวนี้
เนาะ ใหญ่เลยติ น้องแลนบ่าวกับไอ้เตเฮ้ยเมื่อได้บ่สองคนนะ เวลาจากเมื่อได้เตอให้เมื่อใช่เมื่อก่อนเด้อจังหน่อยสิเมื่อตามรางซะเนาะ วินนั่นสิบ่มีหมู่ดินเนาะดินกับน้องจุกเด้อวินเด้อ ข้างงานน่ะบ่นี่
ฮะ
ข้างงานน่ะบ่คือหม้ออยู่เนาะ
ยังเว้ยขาหมูนี่ได้เนาะ
ถ้าย่างกิน <laughs> เบิดชงอันทุงเด้ ส่งจานได้พุ่นน่ะกินเลย
เอาลงลง
มาลูก
กินกินกินซะเอา
แซ่บอยู่ได้ไหมไหม
แซ่บแซ่บ มันเฮงอ่ะว่ามันก็แซ่บสัตว์แหละ
มันคือว่าแซ่บมันเละอย่างนึง เห็นเยอะครับ
เออยังไม่ให้เจ้าเลยอ่ะ
เออมานั่งนะพี่เอาเป็นทางมานั่งพี่พี่พี่มาแจนี่
ไอ้ยามาเสีย
ของยังบ้าบ้าบ้าเลย
มาแจทางนี้มาแจทางนี้
เนี่ยมาเป็น
อ่ามามามากินเงินเฮงน้ำเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออหมอนี่มันยังไปหาจ่ายเงินเด็กนะ
ไผ
ถือบ่
อ่าอะไร
อันนั้นว่าเอ้ยเล่นเงินเด้งครับว่าถือบ่ให้กวดเบิ่งก่อนเด้อ
นะ
อ้าว
อ่าตัวทาง
คอยว่าคอยลืมบินคอยว่าส่งบินมาเบิ่ง
ทางแม่น้องจุกอันกินจน
กินเป็นที่แต่เตรียมเงินเด้งยังบ่ได้ติ
กินจนคิดแต่เฮียยังว่า เจ้าของ
เออเด็ก
ขายเลขเพิ่นยังว่าเจ้าถือบ่วะอ่าจังแม่นกินละล่าแล้วจุกไอ้บาทนี่ บินอยู่ใช้บัดนี้บินหน้าแม่น้องนิ้วผู้
ยันจะจกออกแล้วเจ้าไปไว้ถุงบ่ค่ะ
ถ่ายไปเลยแล้วนะ
อืมเนาะถ่ายโทรศัพท์ไว้กลัวแล้วแล้วบาทนี่ป้าลุงเอ้ย ย่านกินบ่อันบ่แม่นเงินเฮงแล้วบาทนี่
มีบ่แม่นติ
ถือให้แก ล่าอยู่บ่เนาะ
ยังได้หารกันแน่แบบนี้ดิ
บ่ได้เบิ่งคลิปบ่มีว่าคลิปเลย
ทางเจ้าของขายเพิ่นว่าแม่อีเตอยังบ่ทันได้กวดเบิ่งซ้ำว่าถึกหรือบ่มาทางนี้ได้กินกันเด้ ว้ายเนาะโพดโพดแล้วนี่ ใครเคยเห็นผู้แม่นบ้านเฮาบ่
พักคอเลย นอบ่
ไว้แท้ออกดีไว้แท้
เอาเอากินกินกิน คุณอาเจ้าของอันนั้นแล้วกัน
น้ำสามแซ่บ
ตัดภาพมาทางนี้หลังจากที่กินเออ ตามเรียบร้อยยังไงเนาะ
ท่องนี่นี่
พอน้องเห็นยังลูกหลานนี่ อู้ยแขนขาเลย แม่เห็ดมันกลัวนี่แขนขาแตกเท่าไรยังแตกได้นี่นะวินนะ วินเห็นยังวินเนี่ยอ๋อไปเก็บยังของปลาเชอมา มาวิน เก็บของปลาเชอมาบ่ใช้ดินเรียกละ ใช้วินเลยอันใช้ดินเลย เนี่ยแข่งเนาะนาง
เขาขู่น่าแก้ว
แข่งลายสะดืออยู่อันนี้ ลมมันนี่เป็นยังไงเนาะลมแห้งทางเพิ่นก็แข่งอุ้ย โคตรได้แล้ว <laughs> เอาล่ะ มาวิน ไปเก็บอันนี้เก็บมาใช้ดูนี่ ของไผ่นี่ไผ่นะ
จัว
จัว จัว จัวไอเห็นว่าลามาแล้วก็ห้องจัวจัวน้ำหมูว้ายช่างไอวินนะ
นี่ นี่
โง่สิล่ะ
นี่
โง่
เวียนเวียนทำไผ่เก่ง เวียนเวียนทำไผ่เก่งที่เวียนเวียนทำไผ่เก่ง
มา พากันเก็บมาให้ยังลูกหลานมันสีนั่นได้นี่
ได้มาแข่งกัน
มันหกเฮือนได้นี่น่ะเก็บมายังอันนี้ก็จูดไพ่ไว้ให้เราเราให้หัวได้เรามานี่ นี่
แม่เขาเมื่อย
<laughs>
นี่มาบึ้มบึ้ม
แล่นมาแล้วไปหยอกแล้ว
บึ้มบึ้มบึ้ม
ลองแต่เห็นเนาะเก็บเอาแม่ลูกเก็บไปไว้แม่นี่ดินเฮแล้วนี่
มากันบึ้มสีแดงบ่บ่
ก้อนดินเฮแล้วนี่เก็บไปแม่
วิ่งแบบจ้า
เอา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 เซมาแล้วผู้จะกระไรตัวนี้เห็นบ้างล่ะ เอาแบะออกมาลูกเอาสามคนใช่ เอาเอาแบะออกแล้วเออเอามามามาบอกกระยาลูกบอกกระยาให้มา
โอ้ ลูกตากัดชิบุ้ง
อยากได้แบะเพิ่น
บุ้งขานี้อ้วยไปได้
ให้ไปแล้วเพิ่นน่ะแม่เพิ่น เอาแบะออก
บุบบุบบุบโอเคไล่สามบอลเด้อ
เนาะ เพิ่นบัดอยากอมแม่อยากนอนแล้วไปลงเลย
ไล่กันบึ้มค่ะ นี่เด้อเอาบุ้มเลย พอใจนี่จังสามอ่ะ
พากันดิ่นแข่งขาลายสิพากันเมื่อได้บ่เมื่อกับเมื่อไหร่ไปเมื่อไป
บึ้ม บึ้ม
คอยเมื่อเด้อรถเด้อ นะ
เราก็ โอเค
คอยเมื่อเด้อ
กันไว้ก่อน
รถเด้
บุบบ่
อย่านรถไปคอยเมื่อ
บุบบ่ บุบบ่
คอยเมื่อก่อนไปจังหน่อยสิเมื่อมันหลังเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขี่รถไป อันนี้ได้ ไป ซิไป
สิเมื่อไร
บันนี้
ป้ามาบัดเมื่อพากันเมื่อกันมาอยู่ใครข้างเมื่อคอยเมื่อเด้อเด้อ
เออเดี๋ยวใจรอแม่โดยพะ
ไปได้ไหมนะ พากันเมื่อเด้อเนาะพามากันมาดิ่นทางเฮือนแม่น้องเชื่อพระเจ้าเราบัดบ่ได้อยู่พี่น้อยเอาพระเจ้าเราออกไปนอกแต่แต่เช้าพี่เนาะไปเยี่ยมแม่เมียประธานป้องยังบ่ทันมาอยู่เนาะ
ตัววางระเบิดตัวนี้ ไปไหม บึ้มไป
มาได้แม่มาได้แม่ไปเถอะนะ มาได้แม่ แนมบาดนี่ ไปใช่นะ ไอ้วินแนมหลังอยู่พุ่นน่ะ <laughs> ใช่จั่วดิ ใช่จั่วดิ จั่วไปเออมันจะล่มได้ลูกเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งฮะ
แม่จัวไปใส่หนัง
จักได้เห็นแล้วมึงแล้วไปใส่แล้วกับจักมาวิน
วินบ้างไปเพื่อน
เมื่อไร ไปเมื่อจ้ะ โอ้ย <laughs> ใช่วินหนาใส่ได้ตั้งงานแต่ว่าเนี่ยโอ้ยมันใช่จั่วได้ใช่จั่วได้
ไปทำให้ใจสั่น
สิเมื่อได้อ่าสิเมื่อนะเมื่อยบ่เมื่อบ่เมื่อนะเมื่อยนะ
มันฮะ
มันฮักอย่าเฮ็ดดอกหล่ะมันสิเหยียบตีน เมื่อได้บ่ มาพี่มาพี่มาป้าพี่ไอ้สิเมื่อไอ้บ่เอื้อยบ่นี่ บ่จอยนี่ แน่บิดเอาน้องดิดน้ำน้องจุกเด้อเด้อเด้อเอ้ยเมื่อแล้ว ไอ้วินคนหล่อเอ้ยมุมเมา <laughs> ว่าลุงเอ้ยยามหนาว โอ้ยเนาะ คอยเมื่อแล้วเด้อจังหน่อยเมื่อดังเด้อ จังหน่อยแม่เมื่อดังเนาะวินเนาะบอกบอกเอ้ยได้ไหมลูกจังหน่อยแม่เมื่อเถอะจังหน่อยวินกับเมื่อคือกันเนาะ เมื่อบ่วินกับเมื่อบ่ตุ้ยอยู่น้ำไผ่นะ
คนเดียว
คนเดียวโอ้ยตุ้ยก็อยู่คนเดียวแท้ คือบ่มีผู้อยู่น้ำตุ้ยแท้ไอ้วินนี่คือบ่อยู่น้ำ ก่อนวะ <laughs> โอ้ยวินนี่ เอาวิน มาอยู่น้ำตุ้ยประเมินน้ำป้าปะ ไปบ่ ไปเลยพู จะลงได้มันมันสิเนี่ย ดึงไว้กันเด้อ อันหลังจากอัน น้องจุกขี่เปลี่ยนกันขี่อยู่รถอันนี้ โอ้ยจะขี่ลงทางเลยเนาะมาพี่ไหมป้าสิดึงมาพี่ไหม
ไปถึงเลขนอน เก้าไม่แล้ว
ล้มล้มลุงหล่ะล้มล้มเห็นไหมเห็นไหมมาให้เจ้าหน่อยจัวมาได้น่ะจัวมาได้น่ะจัวมาได้ เห็นว่าจัวนะ เห็นว่าจัวนะ เห็นเห็นแนวมึงเยอะนะแนวมึงเยอะจังหน่อยละมาได้นี่ จังหน่อยจัวมาได้หันเออ
เดี๋ยวเมื่อมันตุ้ยกันแน่ค่านี่กินกันสองแสนหกปูยังไม่มีอย่างนี้ให้เบิดดีก็แล้วแหละ
จังหน่อยจัวมาแล้วเนี่ย
บ่เอานะบ่เรื่องเลขนี่นะบ่เอานะค่ะ
จัวเอ้ยสิดอกพุ่นน่ะให้วินนี่วินมาค่ะมาพี่โดค่ะมาน้องจุกพี่มา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาถึงพี่อุ๊บ ว้ามไม่วินเนี่ยโอ้ยหนาเกี้ยงแค่นี้คน ตกไอ้ลูกหลานป้าไปน้ำไปน้ำน้องจุกฮะป้า ไปน้ำจุกป้า ป้าป้าไปน้ำจุกป้า หึ ปุกกภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนามันก็เลยสปอร์ตตัวเองนะไป
หืมจะไปใช่นี่ มาได้จัวมาได้จัวมาแล้วจัวมาแล้วมาแล้วเจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่าไปเด้ ตาม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ฮิวฮิว ฮิวฮิวฮิวอย่าเด้อ ไปมาดิ ไปมาดิ
ลองเลย
อย่าไป อยู่มาได้ไหม มาเด้อมาเด้อ ตัดภาพมาอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ยแม่น้องนิ้วเมา
ฮะ
แม่นบ่
เมาปิ้งเชื่อ
เห็นบ่ เห็นบ่
เมาปิ้งซื้อแล้ว
นี่เธอจามเดียวนะ
จามเดียวแล้ว
กลัวมาทั้งไทยทั้งลาวกับให้ป้าจามเดียวกับป้าเตอร์พูดจาม
ลายจาม
บ่ได้กลัวนี่น่ะ
ลาย
เมาหันเบิดแม่ เมาหันเบิดให้ลาแม่ยังน้อยเดียวนึงเบิดนี่ก็เบิดจักบ่เบิดแบบจามนี่ก็ให้น่ะโอ้ยเบิดแหละ
จ้าทุกยากเลยเราสิเมานี่
แล้วแล้วกินเสร็จแล้วนะ ปิ้งให้แม่
ห้าบาทสิบบาทให้กันเมาจามเด้เป็นไร
ห้าบาทสิบบาทสร้างสองเด้งทั้งไทยทั้งลาวได้เพิ่นน่ะแม่
ที่ร้านที่เห็นเอาบนเอาล่างกัน
เออ
กินว่าแต่ลายก็
นะ
มามาช่วยจะถึงมันง่ายบ่
ค่ะแม่ที่ว่า
มาถึงได้โดด กิน แม่นง่าย เนาะ ไหนๆก็มาถึงเลยติ เข้าไปซั่นดอกพี่น้องเนาะแม่น้อง เจอเพิ่นก็ซื้อ จามตำให้กินเนาะแม่น้องนิวเพิ่นก็ซื้อจามสุกิน แม่น้องเพชรอีกเนาะมาดังก็ซื้อตำสุกินอีกมีแต่คนหนึ่งเฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาแล้วแม่ตัวนี้กัน
ให้มันเป็นห้าสิบสาธิเฮ้ย
ตัวนี้ก็ที่มีที่ชิมมูเลยก็ได้เออนี่แหละก็ติดได้
เนี่ยลาอันว่าลาติดนี่นิวลาติดตัวอันตัวตำนะสามสิบใหญ่แล้วติดเห็นตัวนักบ่ยาเท่ากันได้
ให้เราให้เราหาชิป
เออ
คือเราแล้วเลยดิ
เราแล้วเลยกันแล้วเจ้า
เงินบาทนี้ก็ยังกินจนหมด
เอา กล้ากินนะเขาว่าเช่นเขาว่าเช่นทำไมกวะ
ให้เช่นเขารับผิดชอบคือเก่าได้ติเฮ้ย
ใช้บินตัวเขาบ่มีบินเอาอีกแล้ว
เนาะนักได้ติ
เออ
หุ้ยมันให้ลูกอีนายนี่ใช่เลย
เอาถ่ายกันมันก็ดึบไปเด้มันหมดเวลามันอยู่เด้
แม่บอย
มันหมดเวลามันแล้ว
ก็แคบไปอีกนี่แม่ติเฮ้ย ยันเบิดเวลามันกะ
ทันบ่จ้ะ
ไปแม่ไปหาป้า
บ่ทันมันสิหา
ฮะ
เออจิงเบล
โมงเลย
ติ
ถ่ายตั้งแต่สามโมง
จิงเบลเบล
มันก็เบิดได้ติ
กว่าพุ่น
ป้าจิงเบลด้วย
เบิดแล้วสันเนาะยันคือแม่น้องจุกได้เฮ้ยกินนี่เนาะ
ไปแม่ช่วยหน่อยไป
เราว่ายันว่าบ่ถือไปถามเบิ่งรถแล้วว่าจะถือบ่สัน เงื้อมง่อยไปข้างๆเนาะ
บ่ได้ติ
โอ้ยงามอีดีลูกอีนายนี่
จิงเบลจิงเบล
<laughs> ทิ้งกระเบลทิ้งกระเบลบ่นี่ล่ะ เว้ย คนมาทั้งงามแท้นี่ ผู้น่ะนะกะ <laughs> เอออยู่
เอ๊ะ
เห็นบ่ให้อินอยู่หั่นน่ะ
ดินอยู่หันเด้
มันเจอเฮงนะลูกเด้อ
ไปเบิ่งนะให้เราเบิ่งเด้อมาไผเฮ็ดนะ
จะมวยส่วนเลยดิ
น้ำเมื่อยส่วนน่ะส่วนก็ขึ้นเรื่อยๆบะ
เอาไม่จริงเบล
กำลังปิ้งย่างฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเช้านี้เฮาย่างมันหมดแล้วเนาะ
ปีสองเดือนสามเดือนอื่น
ก็เลย ย่างอีกรอบแรง
อยากอยู่แหละแค่ไม่อยากอยู่แหละ
ถ้าอยากไปกินนั่นดิ
เราสากินใบไว้อยู่ติยังคิดว่าไปกินน้ำลายอยู่บ่
แค่ไม่อยากมันคนนี้แหละน่ะ
ฮะเพิดติ กินไปกินนี่ก็สาม
หัวเราขายแล้วก็เงินอยู่บ่จัก
คกผู้ได้ฮะ
จังไหนข้างจังไหนข้างเดียวเออ
แต่ว่าสั่งเลยก็แซ่บคักแน่เนาะเราจะว่าแซ่บคักแน่
เออ
เมื่อยต่ำได้อยู่ไหม
เราให้ก็เป็นหน้าที่ให้
แล้วหายได้เนาะสามสี่คกเลย
ให้เขาถือกันเลยได้ครับเนาะเราจะว่าสิ
พอเพียงถือเลขล่ามพันกันติ
แต่ว่าย่อมันใจ
<laughs> บาย มึงเนี่ยตีนนั่นมึงแข่งแข่งผู้ชายเขาเกิบบุ้ย ในแข่งหน่อยนี่ บ่
เจ้าของเงินนี่ไม่ได้อยู่นะแต่ละมื้อนี่จ้ะ
บ่ เจ้าของเฮือนมาอยู่ เพิ่นอยู่เฮือนละหลายกว่าอีกเฮาน่ะ
เก่งที่นั่นนี่
เมียไหนเนี่ย
เฮาอยู่เฮือนละหลายกว่าอีก
อะไร
พระเจ้าเล่าหนีไปคุมื้อวะ เราบ่อยากอยู่นำได้
แน่น่ะ
เราอยู่เปอร์เซ็นต์ให้บ่มาอยู่ก็
เผาไปซั่นแหละ จักเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะ
เราบ่คิดเงินนำก็ดีแล้วพี่
เออเราคิดเงินงำก็ดีแล้วค่าเช่า ไม่คิดว่าอยากได้เปอร์เซ็นต์น้ำลาวอยู่ มีคนเอาอยู่บ่นี่สุกได้นี่
เป็นได้อ้วน
ยอมแล้ว
เอาแล้ว
ว่ามีคนเอาอยู่บ่
ของไอ้บินยังไม่นึงอยู่นี่นะ
ห่าน
มันวินเนี่ยเอาตกเอาเวลาแล้วตัวนะ
วันลายได้เท่ากันหาชิพันเลยได้เท่ากันนะเลยอ่ะ
มีแต่ใบเขียวมันนะ ห้าสิพันใช้เต็งพันมันจะไม่บุก
ทุกไม่เลยตัวท่านนั่นแบบรอบอ่ะ
เริ่มของแนวเริ่มตอนนั้นนั่นติ
เออรอบตัวนั้นนั่นตัวจีวายจังนี้เท่าเลยรอบแล้วเด้อ
เอ้ ยละ กินกันแจกเงี้ยเพียเงินอันถึงเลขละ
ไปก่อนก็ไปก่อนแล้วปลั๊กไฟ
สิบบาทเก้าบาทก็ได้
เนี่ยตู้เฮ้ย
นี่ตัวนี้พอแล้วเนาะ
มาใหม่วะ
ให้จานมันน่ะ
เออจุกว่าแต่มันมี
เชื่อมก็ได้นะ
ตู้
เอ้ยเปิดได้ไหม
ของแม่ไอ้จุกคุณอ่ะ
เอามีกับของเราเนาะ
ของเรา
อ่า
ยังได้เขาบอกของเรานะ
ใช่ป่ะติ
นี่ค่ะกัน
แล้วกู
เดี๋ยวลูกลูกลูก
รถได้บางคนนะ
มาแม่มาแม่
พอได้นี่
อ่ะพี่อ่ะพี่
บ่ได้เท่ากูซื้อตลอดเลย
พอ
เอาไว้
กันน่ะซื้อซื้ออยู่เลยบ่แม่นว่าทุกงวดหรอกก็ซื้ออยู่โดนซื้อเทื่อนึงแต่ว่า
อ่า
ก็ซื้ออยู่นะ
เอาพี่ลูก
หน่อยพอตัวนี้
กันเมื่อใดมานั่งคู่ไก่นี่งวดละแสนปลายกันเมื่อใดบ่นั่งนะห้าหกสิบ เมื่อใดมาเมื่อใดนั่งเพิ่นพก
ไปไปจุว้าวไปแล้วพู มาแล้วมาแล้วอย่าดิดนะลูกล่ะไป้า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  ป้าป้าป้าดิดน้ำกันอ่ายายายาป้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 าจะไปลุงเลยเนาะเอาเพิ่นก่อน โอ้ยหายไปแล้วพู เห็นว่ารถมาแล้ว เอาไปลุงเลยเนาะพบพ่อกันเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องเลยอ้าสบายดีตุจ้าตุจ้าเด้อเด้อ
เด้อเด้อ ไรรถยามเหรอคู่ไก่
ไปแล้วไปแล้วสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลยเนาะ
บอกแล้วว่าได้ต้องหนัก